เนี่ย เสียงอะไรเหมือนหมาดุทุบทับอะไรก็ไม่รู้
เจ้าพี่เพคะ
พี่บี้
น้องมีความจริงจะบอกเพคะ
เอ๊ะ เหรอที่พาพี่ไปตำหนักแก้วนางแก้วทำไมเนี่ย
เจ้าพี่เลยเพคะ ความจริงที่หม่อมฉันจะบอก เจ้าพี่ต้องเก็บเป็นความลับ อย่าบอกนะว่าหม่อมฉันสองคนเนี่ยเป็นคนบอกเจ้าพี่รู้ไหม
เอาพี่สัญญามีเรื่องอะไรบอกมาเลย
เดี๋ยวเห็นหมด
ความจริงก็คือหม่อมแม่แก้วกับพี่มณีเขาคือคนคนเดียวเพคะ
เป็นคนเดียวกัน
ใช่เพคะ
หลอกพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หลอกเพคะ
แล้ว
ถ้าเจ้าพี่ไม่เชื่อ
นี่
เจ้าพี่ก็ลองเข้าไปข้างในสิเพคะ
ให้เปลี่ยนรูปเป็นมณีแล้วเหรอ
ใช่เพคะ
แล้วเขาจะเชื่อพี่หรือเปล่าล่ะ เอาใจช่วยพี่ด้วยนะรออยู่แถวนี้แล้วกันเดี๋ยวเรียกนะ
ลองดูสิเพคะ
เห็นไม่มาสักที
หม่อมฉันเอาใจช่วยนะเพคะ
ตกลงได้ได้
ไปเถอะเจ้าค่ะ
พี่พี่เข้าไปเลยนะ
อุตส่าห์ไว้ผมยาวแล้วไม่เห็นสนใจเลย
จะเป็นไปได้เหรอ
ซอยออกให้หมด
ลองดู
แค่นี้พอ บางวันฉันเหงา บางคืนฉันโหยหำ
แก้วมาจังหวะโหยพอดีเลยอ่ะ จะรอดเหลือกลับบ้านไหมเนี่ย
อะไรผิดไปหรือเปล่า
โหยต้องแต่ต้องเข้าไปแล้วล่ะ โหยอะไรขนาดนี้เนี่ย เออ
ใส่สั้นไม่ดีมันวูบว่า
เออ แก้
อุ้ย
ว
ใครอ่ะ
แก้วจ๋า ปินปินเองปินเอง
วัดใจ ก็คงไม่แคล้ว ต้องโดนแน่แล้วคืนนี้
เฮ้ย เพ้อฝันเลยปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮะ
พระพิน มานี่ได้ไงเจ้าคะ
อ่ะพี่
แกว่ามันไม่ดีนะเจ้าคะ
เขาไม่ดีเหรอ
เออเพราะว่าแก้วน่ะก็เป็นหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ทำไมทำอะไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็น
จะปิดมาแบบนี้ถ้าหากว่าคนอื่นมาเห็นเข้ามันไม่ดีเจ้าค่ะ
แก้วทำอะไรแก้ว
แก้ว่าปิ่นกลับไปดีกว่า
อ๋อนี่ไม่ดีใช่ไหมเนี่ยนอนลากขนาดนี้ นี่
ยังไม่ไปอีก
แก้วโอ้
ดีกว่า
แก้ว
อะไรเจ้าคะ
เออปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวออก เดี๋ยวเสือออกเสือออก
เคยเห็นแล้ว
แก้วจ๋า
เลี้ยงกวางไม่เสือ
พี่พี่มีอะไรจะถามหน่อยอ่ะ
มีอะไรเจ้าคะปิ่น
พี่พี่มาเพราะว่าคิดถึงด้วยนะถึงมาหาเนี่ย
เหรอ
เล็กช่างไฟอยู่ไหนมาเดียว
เออ
หาเล็กช่างไฟเปล่า
ไม่ใช่อันนี้เขาหลับอยู่
ใครตอนนี้เรียกอะไรตอนนี้
คือ แก้วแก้วแก้วเนี่ยกับมณีรัตนาเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหม
อะไรเจ้าคะปิ่น มณีรัตนาไหน ไม่เห็นจะรู้จักเลยเจ้าค่ะปิ่นเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าคะกินยาบิดซองหรือเปล่า
นี่ อย่าหลอกพี่เลยนะบอกความจริงพี่มาเถอะ
หลอกเลยเจ้าค่ะปิ่นอย่ามารับหรือกลับไปเลยเจ้าค่ะ
กลับไม่ได้
ค่ะ แม่กิน
เฮ้ย เลิกหลอก ตัวพี่ได้แล้ว แม่
อยู่ไหน
นะแม่แก้ว มณี
แล้วหรือเจ้าค่ะ
หากไม่ถอดรูปพาชี
ลืมด้วยปิ่นไปนู่น
พี่ก็จะ ไม่หนีไปไหน พี่ขอ กอดแม่แก้ว
อะไรเนี่ยพี่เลย
แก้วพี่กอดไง
ไม่ก่อนและตาย
พี่ขอกอด
ไปเลยเจ้าค่ะปิ่น
แม่แก้ว ไม่จอดจากแล้ว เมียจ๋า นะ
นี่รูปกา
เปลี่ยนลูก
ยแก้วหน้ามา
เปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เกลียดหน้า ใช่ไหม
ไม่เกลียดแล้ว
พระยามากอดเสาสี
เปลี่ยน
อุ้ยมองพี่ อย่าหอมแก้วสุดจะอดใจยอมเอาแก้วยอมอยู่ไทย
มันต้องอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เดี๋ยวเปลี่ยนรูปเป็นมณีนะอยาก
อะไรนะคะมณีไหนก็ไม่รู้จัก
เฮ้ย ทัศมาลี เสด็จแม่
ใคร ผี ผี ผีไหนจะคะฟิน
ไหน เขาเขากลัวเรา
ผีที่ไหน
สงสัยจะตัวนี้แหละ
ปิ่นเดี๋ยวตกปากฉีก
พัสมาลีทองข้าว
สวยเหมือนนางฟ้าใครเนี่ย
หัวใจเตียวว่า
ใจเย็นก่อนนะ
ตะลึง
และแต่ก่อนอีนี่เขาใครเนี่ย
ทัศมาลี
โอ้เนี่ยเมีย
เนี่ยไม่ออก
เมียลมตะเลิดเกิดถึงเอาเลยลูกเอาเลยลูก
ไม่ออกทะเลเหรอวันเนี้ย
ข้ามเอา ข้างใน
ไม่ออกทะเลเหรอวันเนี้ย
อันตรายอันตราย
ไม่ใช่
ใจเย็นก่อนทัศมาลี
เห็นแล้วทุเรศ
อาจจะ เฮ้ย
เสด็จแม่ดูทำไมอะ
เสียงดีมากอ่ะที่นี่
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงให้แมลงมากินข้างในแม่ก่อน
เสด็จแม่ดูทำไม
กินแมลง เสียงดีอ่ะ
เลย
เห็นแล้วทุเรศ ในตา พอ อีหน้ามาพระยังเอา อีมาก็แรง ร้อนเรากระแสที่เขาลูบไหล
ร้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ต่อกูให้ได้แล้วกันโอ้สองคนเนี่ยดีที่สุดแล้ว
แก้ว ได้
กูร้องแบบคนโมโห
ร้องแบบนี้ใช่ไหม
ดูไหล
ก็ร้องได้เหมือนกัน
ต่อ
แก้วไม่เอานะ
ตั้งใจร้องด้วย
ใจ นะ
ใจใจ
แก้ว แก้วแหกปากทำไมอ่ะ
ทำไม
เนี่ย
ดาบปาปาแล้วแต่พี่อะ อะไรของมึง
เสียงพี่อย่างนั้นเลยเหรอ
เหรอ ตายไปข้างหนึ่ง
แล้วทำได้ไหมลูก
ตายแล้ว
ข้าไม่แก้วมองเมีย เอ็งปากเสีย
เสด็จแม่
รู้ไหม อีสังคนแก่แม่ยายเสือกมาตะกาย ช่วยเงา
โอ้โหมากเลย
ร้อง นนลูกสาว
กลับไปก่อนเชื่อพี่
ไม่น่าเศร้าเสียงใส มีหน้า
กลับไปก่อน
มา
พี่พี่ นี่เอาของให้ช่วยสอนรามหน่อยเลย
แหมแรงน้อยเนาะ
แหกปาก
มีหน้า มา
ตอน ดูดิหลายอารมณ์จังเลยแก้ว
นี่แหละงานฆ่าคนน่ะ
หมด โหมดมันไปแล้วโหมดแก้วดีกว่าสวยค่ะ
ชาลิเกแล้วกัน
มีนะ มา
ลูก หัว มอมหัวมาถูก เมียก่อนหล่อนจงรู้ เป็นคู่ ก่อนใคร พอเข้ามาถึงถึงเห่า
แก้ว
นาพวกเราปีจอเดียว ใต้ ตำต่อเดียวถูกต่อตำตาย เอ็งเมียใหญ่ข้าเมียบ้มอย่าเพิ่ม
ไม่เอาแล้วยา
เอาไง โอ้เอ๊ะ มึงเป็นเมียแมทริกเหรอ เคยได้ทำไมอ่ะ
แก้ว
สวยด้วย เอ็งเมียใหญ่ข้าเมียเบิ้มอยากเติม เติมดูดัน เดี๋ยวดีบอก ไงมึงบอกเดี๋ยวไง ตายแล้ว นี่ก็เรียกว่าดีแล้ว เจ็บเลยอ่ะ อะไรกูเนี่ยตอนนี้มันเป็นต้องว่า
สุมาลี
เดี๋ยว
กลับไปก่อน
ดีบอกบอกแล้วไปแล้วไป ปาปาเป็นไป เพื่อก่อกลัวเลี้ยวปล่อยเลี้ยงรีบคอย
ไม่เอานะ โอ้โหหางเสียงสวย
ฟังด้วยว่าถอย ถอย ออกไป
ไม่เอาสุมาลีอย่า เดี๋ยว แก้ว แก้วอย่า โอ้โห ไม่เอาแล้วแก้ว แก้วบ็อกเซอร์ออกแก้วปิดปิดบ็อกเซอร์เลย เฮ้ยแก้วอย่าอย่าทำเขา
เอาเฮ้ย
แม่หนีไปแม่หนีไป
ให้โอกาส
แก้วกรรมการ
เอาแล้ว ลุกนำหนูแก้วหน้าม้าน้อยไปเลยครับ อย่างนี้มาหลบอยู่ตรงนี้เลยครับ เอาเฮ้
ไปไหนแล้ว อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
นี่ครับเกิดวันที่สิบเก้าธันวาทั้งคู่เลยครับแต่คนละรอบนะครับ
นี่เราเกิดก่อนสิบรอบอ่ะ
นี่ครับ
Happy birthday to you
เอ้ย ไอ้ไอ้ นี่นี่ เอ้ย
โอ้ยหยุดนานแล้ว
มีนั่นอินกบฏหน้าดูเลยครับ เอ้าเฮ้ย เออตายซะมั้งว่า โอ้โห
โอ้ยหยุดเลยอ่ะ
นี่ครับ ไปแล้วอีกคนอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ เอ้าเฮ้ย ลงมาแล้ว
เอาให้หายไข้พวกนี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเจ้า
หายเรือหรือ
เออ
นี่ไม่คณะหรอกโดนบ่อย ทำไม คิดมากเหรอ
เอาละเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มันมันยอมเลยนะวะน่ะเฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยโอ้กิ้งเรือหมดเลยเฮ้ย โอ
โอ้ย้ ผ่าน
เออ เฮ้ย สอนรามอย่าไปแกล้งเขาลูกเออ
ไปลูกไป เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้
เออ
เย้
มาเลยครับตอนนี้ สร้อยสุวรรณกันทร พร้อมด้วยพระปิ่นทองมาแอบดูยงอา
ตัวช่วยมาพอดีเลยอ่ะ
หมอแม่ ใจเย็นก่อนเจ้าค่ะ
แอบก่อน
มนรักไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นเจ้าค่ะ นี่หมอแม่ ทำกันเลยทำ เออไม่เห็นเพคะ
ไม่ได้รางวัลแล้ว มาห้ามไว้ทำไมฮะอารมณ์เสียที่สุดเลย
ใจเย็นๆก่อนสิเจ้าค่ะหมอแม่หมอแม่ไม่เหนื่อยบ้างหรือไง
เฮ้ย
นั่นน่ะสิเจ้าค่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกอารมณ์เสียสิ ก็ดูสิ หมอแม่เนี่ยนะอยู่ในตำหนักคนเดียวดีๆสิป่ะหรอ เฮ้ยอยู่ดีๆอ่ะแก ไม่มีใครไม่รู้วิ่งอ่ะเขามาหาแม่เลยเว้ย แม่ก็ตัวแค่นี้ สู้อะไรได้ล่ะแม่ก็ไล่อย่างเดียวเลยไล่ปิ่นไม่ดีเจ้าค่ะอย่า อย่าเล่าหรือสิ
ขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าค่ะ
ใช่นะปิ่นก็ไม่ฟังด้วย
ไงต่อเจ้าค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยปิ่นอ่ะเราหรือใหญ่เลยค่ะ
โอ้ โห หม่อมแม่
บ้างก็ได้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวมันออกมาสู่ดูโลก
อากาศเย็นอย่างนี้มึงเข้าถึงอยู่แล้วแหละ นี่นะไม่จะพูดเลยปิ่นก็แล้วหรือว่าแม่ไม่ยอมฟังเลย
ไม่ยอม
ทีนี้ แล้วหรือกอดแม่แน่นเลย
โอ้ย
แต่พออีสองคนนั้นมาอดเลย ทุกอย่างจบนานๆจะมีทีด้วย
อ๋อ อ๋อต้องอดตอนนี้
ไม่รู้ต้องรอกี่ปีถึงจะได้อย่างเงี้ย คงแห้ง
ใจเย็นๆก่อนนะเจ้าค่ะ
แม่เจ้าค่ะคือว่า แม่ก็อยากจะถามว่าหม่อมแม่น่ะไม่เหนื่อยบ้างเหรอเจ้าคะ
ไม่เหนื่อยมันไม่ไม่เหนื่อยเลย
อืม
เสียงเครือเชียวเออหม่อมแม่เจ้าค่ะพี่สร้อยกับจันทรน่ะ
อากาศดี
คิดถึงพี่มณีจังเลยเจ้าค่ะ คือว่า
พี่มณีเหรอมณีไม่สวยไม่ต้องเรียกออกมาหรอก
แต่สร้อยอยากคิดถึงจริงๆนะเจ้าคะหม่อมแม่ก็จะได้พักไงเจ้าคะ
ใช่เจ้าค่ะ
มณีเหรอ
ให้พี่มณีมาบ้าง
เสียงดีๆอย่างหม่อมแม่เนี่ยให้ร้องเถอะเสียงอย่างมณีเนี่ยอย่าได้ฟังเลย
แสดงว่าหม่อมแม่น่ะไม่รักเราทั้งสองแล้วมาเถิดจันทรงั้นเราทั้งสองคนน่ะกลับเมืองกันตังเถอะ
เออเออเดี๋ยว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  ยืนเป็นแล้วเหรอ
แหม
นี่เดี๋ยวก่อนสิเรื่องแค่นี้จะหนีหม่อมแม่เลยเหรอ ทิ้งหม่อมแม่ได้เหรอ
ก็หม่อมแม่ไม่รักสร้อยนี่เจ้าคะ
ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
ก็ แต่มณีอ่าก็ได้ก็ได้
นะนะ
ตามใจแล้วกัน เป็นมณีใช่ไหมล่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
แปลก อยากเจอแต่คนขี้เหร่สวยๆแบบนี้ไม่อยากเจอ
อยากให้พักบ้าง
อ่าเปลี่ยนก็เปลี่ยน
หม่อมแม่
เจ้าค่ะ
น่าหาอะไรเปี้ยงจัง
แม่เจ้าค่ะ หม่อมแม่เข้าไปก็ก็ตัดมั่งนะเจ้าค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อืม
ตัดเล็บบ้างนะเจ้าค่ะ
ตัดเล็บทำไม เดี๋ยวเธอต้องหาเรื่อง
เจ้าค่ะ
ไม่เอาดีกว่าเสียดายหมอน ไปแล้วนะ
โชคดีเจ้าค่ะ
ไปแล้วนะ
อย่าลืมนะเจ้าค่ะ
ไปแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ลังไว้เลย ไปแล้วไปแล้วฝากด้วยแล้วกันมีอะไรก็บอกหมอแม่แล้วกัน
ไปเถอะเจ้าค่ะ
พุทธพุทโธหลวงพ่อโตตาแฉะพญานาคปากแปะหันศีรษะไปทางทิศบุรเพ โอ
บ๊ายบายเจ้าค่ะโชคดีนะเจ้าค่ะ
ไปแล้วนะปิ่น
เฮ้ย
ร่างของนางหนูแก้วหน้าม้าหายไป
เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอ
แล้วเจ้าค่ะ
พร้อมกับร่างของหนูแก้วมณีรัตนาครับ
ไหนอะ
ชมบทบาทจากพระเอกน้องครีมสยามอีกครั้งครับ
วันนี้ โหไม่เจอนานอ้วนขึ้นเยอะเลยอะ วันนี้ วันนี้จริงด้วยเป็นความจริงด้วย
จริงสิไหมคะเมื่อกี้แม่พึ่งหรือเปล่า
วันนี้ ว่าใช่แล้วใช่แล้ว วันนี้ แม่น้องแก้ว มณี
ไม่สนใจเราเลย
หม่อมเมียงาม ของพี่ พี่จะไม่หนี น้องไปไหน
พี่
อากาศมันเย็นว่ะ
ปากหวา น เสียงนะ
หวานเหรอ
นี่พระจะรัก จริงหรือ กลัวต่อไป ปลายมือ หวาน หวานเหลือเกิน
มองพี่ทำไมอ่ะ
กลัว ต่อไป ปลายมือ
อิจฉาแล้วนะ
เดี๋ยวก็ ไปซื้อ รักใหม่
จะขอ อยู่เคียงข้าง
อิจฉา
พี่จะ
จูบเลยเหรอ
ไม่ห่างไม่หนี มณีจ๋า น้องมณี ขอจูบสักทีได้ไหม
ห่วงฉันเลยอ่ะ
หันมาจูบน้อ
โอ้โห
งทั้งสอง คน
อืม
มาขอ แบ่งผล
โอ้
กำไร
ไปในห้องดีกว่าอายคนอื่นเขาไปไปเร็วเร็ว
สามเลยเหรอเนี่ย
เอ้าสี่ก็ไหวพี่ค่ะ มาเร็วเร็ว
ชีวิตจริงใช่ป่ะน่ะ
ชมการแสดงต่อไปครับผู้ชม